ถึงมีดคมก็ไม่มากเท่าปากคมนะรสหวานขมคมไม่มากเท่าปากคน นะบรเพชรขมขื่นพอกลืนได้คนปากร้ายใครเล่าจะฟังความนะโบราณท่านถึงบอกว่าพูดดีเป็นเงินเป็นทองพูดไม่ดีเสียข้าวเสียของนะครับนี่ตามธรรมเนียมนะครับเขาบอกว่าตามหลักพุทธศาสนานี่คือผัวเมียด่ากันเนี่ยเขาบอกว่าสมบัติสี่อย่างมันจะเสื่อม นะฮะต้องระวังให้ดีนะครับข้อแรกคือ สมบัติข้อแรกเลยเขาเรียกว่าโภคสมบัติคือทรัพย์สินเงินทองเนี่ยมันจะเสื่อมเพราะฉะนั้นต้องตระหนักให้ดีนะครับอันนี้ตามหลักพุทธศาสนาเลยนะครับข้อที่สามวิธีจะรักษาความรักให้ยั่งยืนตลอดไปได้นะครับอัตถจริยาคือ เกื้อกูลกันและกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลซึ่งกันและกันนะครับข้อที่ข้อที่สี่สมานัตตาคือ
ผัดบ่อย เสียงเข้าเสียงเข้านะ
เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายนะครับวันนี้รักกันอย่างไรวันต่อไปก็รักกันอย่างนั้นไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับเรียกว่าสมานัตตานะครับวันนี้มีอยู่สี่ข้อด้วยกันที่พระเจ้าตรัสสอนไว้นะครับว่าวิธีจะรักษาความรักเนี่ยที่มีต่อกันให้ยั่งยืนตลอดไปได้นะครับอันนี้ก็ให้เป็นข้อคิดกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเขาบอกว่าใคร นะครับใครอยากจะรู้ว่าตัวเองจะมีวาสนาบารมีจะมีเนื้อคู่กับเขาหรือไม่เนี่ย พระวิปัสสนาจารย์หรือว่าครูบาอาจารย์ท่านเคยบอกไว้บอกว่า
บวชมาหลายพรรษาใช่ บวชมาหลายพรรษา
ให้ไปท่องพุทธคาถาบทนี้เท่ากับอายุตัวเราเองเขาบอกงั้นนะครับสมมติว่าอายุสามสิบก็ท่องสามสิบจบนะครับ
ได้บวชที่เทศบาลอ่ะ นี่ก็เทศอยู่
ทำในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำนุ่งขาวห่มขาวจุดธูปเทียนบูชาพระแล้วก็เอาน้ำหนึ่งขันไปไว้หน้าพระ แล้วก็สวดนโมสามจบแล้วก็ท่องพุทธคาถาบทนี้เท่ากับอายุตัวเราเองนะครับพอท่องจบนั้นก็เอาน้ำมาล้างหน้าตัวเองก่อนนอนนะครับพอตกกลางคืนแล้วจะฝันเห็นเนื้อคู่เขาบอกงั้นนะครับใครอยากจะมีคู่ก็ลองไปทำดูนะครับใครอยากได้คาถาได้จดให้นะครับ คนโบราณท่านบอกครูบาอาจารย์ท่านบอกอย่างนั้นนะครับผมเจ้าบ่าวเจ้าสาวพนมมือขึ้นนะฮะ
มาแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเศษเสเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสโสตังพุทธปิติ ปัจเจเรกเตโชชยตุภวังชยมังคลังตโตโลกังสุขังพลัง อาวหวิวาโหชยมหามังคลานิสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตัง สุหติตังสุขโนสุโหโตจะสุยทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานลภันตเทปทักขิเน อาปมัจจุปาทีมสังกุสังวิทาปุปยาปะอุปสชะสุเหปาสายะ สิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังสิทธิเตโชนิรันตลังสัพพสิทธิภวันตุเต พุทธังกัมมสิทธิธัมมังกัมมสิทธิสังฆังกัมมสิทธิสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิการยังตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจังปรมังสุขังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต
ไม่ไม่ไม่ใช่นายพิธีทุกคนที่ที่ที่ท่องบทนี้ใช่ไหม แค่บางคน โหนตู
ขอให้สินสอดทองมั่นนี้จงกองเป็นภูเขาเหล่ากายที่ข้าพเจ้าได้ตั้งปณิธานให้คู่บ่าวสาวพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
ได้ยินไหม เป็นลบเอา ไม่ลบให้เขาดู
ครับเอามือลง เจ้าบ่าวเจ้าสาว ครับนี่ก็เขาเรียกว่า
เขาต้องชอบ
เป็นพิธีนะครับปูเรียงสินสอดนะครับแบบโบราณที่ผู้เฒ่าผู้แก่ท่านสอนเอาไว้นะครับว่า
มือเขาไหม
ปูเรียงสินสอดเนี่ยแบบโบราณทำอย่างไรนะครับสมัยก่อนทำอยู่บ้านนอกบ้านนาเราเนี่ยคือเวลาขบวนขันหมากเจ้าเจ้าบ่าวมาใช่ไหมฮะญาติฝ่ายเจ้าสาวก็ไปรับขันหมากแล้วก็มานั่งล้อมวงกันแล้วก็ตรวจนับสินสอดนะว่าครบหรือไม่ครบนะฮะจะเป็นแบบนั้นแต่ว่านี่คือผมสมมติตัวเองว่าเป็นญาติฝ่ายเจ้าสาวก็แล้วกันนะครับคือตรวจนับสินสอดนะครับว่าครบหรือไม่ครบนะฮะเขาบอกว่าถ้าตรวจนับสินสอดแล้วไม่ครบ